คุณอาจไม่รู้ ถึงแม้คนทำงานจะขยัน ตั้งใจทำงาน แต่หากมีปัญหาสุขภาพ ก็อาจก่อผลกระทบมากกว่าที่คิดครับ ดังนั้นการป้องกันคนทำงานให้มีสุขภาพดี ย่อมดีกว่าการรักษาคนที่ป่วย เราขอแนะนำศูนย์สุขภาพดีวัยทำงาน ที่จะช่วยให้คนทำงานมีสุขภาพดี ด้วยการดำเนินงานง่ายๆ ดังต่อไปนี้ 1. จัดให้มีพื้นที่ศูนย์กลาง หรือ Center Area ในการให้คำปรึกษา และดูแลส่งเสริมสุขภาพแก่คนทำงานอย่างเหมาะสม โดยอาจปรับจากคลินิกความปลอดภัย เป็นศูนย์จัดการสุขภาพและความปลอดภัย 2. ดูแลสุขภาพคนทำงานที่ครอบคลุมในทุกมิติของความเสี่ยง ตามแนวคิดสุขภาพแบบองค์รวม หรือ Total Worker Health โดยมุ่งเน้นการดูแลลูกจ้างในสถานประกอบการที่แข็งแรงอยู่แล้ว ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้น และคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง ให้กลับมามีร่างกายที่แข็งแรงให้ได้ ด้วยการค้นหาและประเมินความเสี่ยงทางสุขภาพทุกด้านนำไปสู่การจัดกิจกรรมจัดการความเสี่ยง และส่งเสริมสุขภาพที่เหมาะสมตามความเสี่ยงที่พบ ให้กับลูกจ้างรายบุคคล หรือรายกลุ่ม และติดตามผลอย่างต่อเนื่อง เห็นไหมครับว่าเริ่มต้นได้ง่าย จากต้นทุนเดิมที่สถานประกอบการมีอยู่แล้วนั่นเอง โดยสถานประกอบการแต่ละแห่งสามารถปรับรูปแบบของศูนย์สุขภาพดีวัยทำงานที่เหมาะสมกับองค์กรของตนเองได้ ด้วยการอำนวยความสะดวกให้ลูกจ้าง โดยการจัดช่วงเวลาที่เหมาะสมในการให้คำปรึกษา มีพื้นที่สำหรับสอนและสาธิตแพ็กเกจการส่งเสริมสุขภาพ บูรณาการการทำงานของบุคลากรภายในศูนย์ ร่วมกับหน่วยบริการสาธารณสุขในพื้นที่เพื่อการทำงานอย่างเป็นระบบและยั่งยืน มาร่วมกันสร้างวัฒนธรรมเชิงป้องกันอย่างยั่งยืน สร้างนำซ่อมป้องกันดีกว่ารักษา กับศูนย์สุขภาพดีวัยทำงานในสถานประกอบการ จุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่ผลลัพธ์ไม่เล็กเลยนะครับ ทั้งนี้หากท่านสนใจสมัครเข้าร่วมโครงการ ศูนย์สุขภาพดีวัยทำงานในสถานประกอบการ สมัครออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ กองโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม ด้วยความห่วงใยจากกองโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422